สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดันเต้คันทูเล่นะคะ หลังจากที่น้ำหวานพาทุกคนไปเที่ยว เรียกได้ว่า หนึ่ง อาทิตย์ แต่ว่ามีคอนเทนต์ตลอดทั้งเดือนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลับมาสู่ความเป็นจริงค่ะ ต้องมาสอนเจ้าตัวเล็กตัวน้อยของน้ำหวานนะคะปกติแล้ว lesson plan ของน้ำหวานก็จะมีเป็นส่วนที่แผนอะไร ผลเป็นยังไง เสร็จแล้วก็ goals ของสัปดาห์ถัดไปใช่ไหมคะตอนนี้ช่วงนี้ค่ะ มันใกล้จะเป็นช่วงเวลาที่เด็กสอบแล้ว ฉะนั้นน้ำหวานเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทำเป็นแนวแนวนี้น้ำหวานจะทำเป็น to do list ของส่วนใหญ่ ๆ ที่น้ำหวานจะต้องโฟกัสเยอะๆ โอ้ ลืมเลย อวดอวดนี่คือไม้บรรทัดอันใหม่ซื้อจากมูจินะคะ หลักสิบค่ะ คล้ายๆกันแบบนี้ของญี่ปุ่นเหมือนกัน ร้อยยี่สิบเจ็ด ของมูจิปุ๊บราคาลดลงมาน่ารักกรุบกริบ ตรงนี้น้ำหวานก็กะว่าจะทำเหมือนเป็น ticket อะค่ะ
เหมือนเป็นตั๋วอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ก็จะให้ตั๋วหนึ่งใบสำหรับ to do list หนึ่งหัวข้อค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นน้องนะคะ ด้วยปากกาพอสกาโดยที่น้ำหวานจะใช้เป็นสีจี๊ดๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะทำทำคลิปไปค่ะ นักเรียนโทรมาขอเปลี่ยนเวลาเรียนนะคะ ขอแวะแก้เนื้อหาแป๊บหนึ่งค่ะ คราวนี้เรากลับมาที่ตัว ticket ของเรานะคะน้ำหวานก็อยากให้ตัวฟอนต์ของหัวข้อมันดูไซไฟหน่อยๆนะคะ ก็เลยขีดเส้นทแยงมุมหลายๆอันเสร็จแล้วก็เขียนตัวอักษรตามเส้นทแยงมุมนั้นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบเปียโนนะคะ เวลาการสอบเปียโนก็จะมีแบบปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีนะน้ำหวานก็เลยแยก ticket อันนึงสำหรับหัวข้อเรื่องทฤษฎีล้วนๆ ก็ลอก syllabus สั้นๆเอาไว้ค่ะว่าน้ำหวาน cover ทุกอย่างแล้วนะอีกแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นสอบแบบปฏิบัติก็เขียนหัวข้อเหมือนกันค่ะว่าในแต่ละเกรดเนี่ยนักเรียนได้ cover ทุกหัวข้อแล้วนะจ๊ะ จากนั้นนะคะน้ำหวานก็เว้นพื้นที่บางส่วนเอาไว้ค่ะ ตรงนี้กะว่าจะเขียน reflections นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราจะต้องติดตามผลสำหรับสัปดาห์ถัดไปแปะสติกเกอร์แนวเรโทรนะคะ เพราะว่าสไตล์มันดูแบบความเป็นอนาคตของยุค เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือความไซไฟของยุคอดีตนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาแต่งส่วนอื่นกันนะคะ นี่เป็นวาชิเทสหนึ่งในสิ่งที่น้ำหวานได้มาจากมิวเซียมสยามนะ ใครยังไม่ดู vlog ที่น้ำหวานไปมิวเซียมสยามเดี๋ยวน้ำหวานฝากดูกันด้วยนะคะ ตัวนี้ลดราคาด้วยแบบไม่ถึงร้อยอะหกสิบมั้งหรือไงนี่แหละ สติกเกอร์นี้มันน่ารักนะ เดี๋ยวน้ำหวานจะเก็บไว้ก่อนเอาไว้ทำ journal สักวันหนึ่ง พวกวาชิอะจะเห็นว่าส่วนที่เป็นฝาตัวนี้มันน่ารักมากเลยใช่ไหมด้วยความที่น้ำหวานตามศิลปินก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาต้องดีไซน์ตรงนี้อย่างตั้งใจ เราก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละทุกสิ่งเราต้องเก็บชิ้นส่วนของน้องเอาไว้นะคะ คือแบบอันนี้มันน่ารักมากมันเห็นแล้วมึงฉันต้องมีฉันต้องใช้ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูลาย เนี่ย มันคือแบบสถาปัตยกรรมของตัวตึกมากๆค่ะแล้วน้ำหวานก็ไปพิพิธภัณฑ์เรื่องตึกพอดีไง พอเราไปดูเรื่องตึกเราเลยยิ่งอินอะว่าแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกะว่าถ้าเราหยิบมาใช้แล้วมีคนถามก็คือตกบ่วงฮ่าน้ำหวานแบบฉันเรียนรู้มาแล้วเรื่องนี้ นายอยากจะรู้เรื่องนี้มากขึ้นสินะ มาฉันจะเล่าให้ฟัง Do you have around an hour? ถ้าใครยังไม่ได้ไปส่วนที่เป็นเรื่องตึกแบบแนะนำแนะนำมาก ทุกอย่างดูทำให้รู้สึกว่านี่มันของฟรีจริงๆเหรอเนี่ย นี่ขนาดเขาแบบให้เราเข้าฟรีนะ เขายังตั้งใจทำขนาดนี้น้ำหวานรู้สึกว่างานของ Museum สยามเป็นงานที่ทำให้เรารู้ได้เลยว่าเขาแบบไม่ได้ทำไปเฉยๆอะมันมาจาก passion มันมาจากความรักที่ staff เขาได้ทำได้รู้สึกแล้วเราอะอินได้ง่ายมากค่ะที่รักทุกคน เติมอีกนิดนึงนะคะ ให้มันรู้สึกเต็มๆ เพราะตอนนี้ยังดูโล่งอยู่ <laughs> เรียกได้ว่าพอเราหนีไปเที่ยวแค่ ห้า วันเท่านั้น แต่งานที่รอคอยอยู่นั้นเหมือนน้ำหวานโดดงานไปสักสองเดือนฉะนั้นเนี่ยการตกแต่งทั้งหลายเนี่ยนะคะจำเป็นมากค่ะ มันทำให้น้ำหวานรู้สึกว่าอืมแต่ละวันมันไม่มันไม่มันไม่เหนื่อยเกินไปอ่ะเออ ไม่แย่ไม่แย่
น้ำหวานตั้งชื่อ template ตัวนี้ว่า a quick plan ค่ะ เพราะว่ามันรีบมากจริงๆ ปกติแล้วอะค่ะเราจะเขียน lesson plan หนึ่งสัปดาห์ล่วงหน้าค่ะ แต่สัปดาห์ที่กำลังทำอันเนี้ยมันไม่ใช่ไง พอเวลาไม่พอฟอร์มที่จะทำก็อยากจะเปลี่ยนมันก็เลยเร่งๆนิดนึงค่ะ
เรียบร้อยกับ plan เล็กๆของน้ำหวานนะคะ แนวรีบทำไฟไหม้เน้นความใช้ได้จริง ปรับประยุกต์ให้เข้ากับชีวิตช่วงนี้น้ำหวานยังมีพวก mini clip ที่เก็บมาจากช่วงที่กลับไปเที่ยวแค่ สี่ วันนะที่บอกค่ะ ไม่ถึงสัปดาห์แต่เรามีคลิปยาวไปตลอดจนถึงทั้งเดือนแน่ๆเลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.